นู่นนะครับ เพื่อนๆเข้ากันคนละเฮาเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเถิบไปเรื่อยนี่เห็นป่ะครับ ยอดมันใหม่เห็นป่ะครับ แล้วก็สีหุ้มออกนี่ครับใบมันใหม่จังซี่เห็นป่ะ เนาะครับมันก็สิบ่งามคือเก่าครับเฮาก็ถอนถิ่มเลย นะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวอุดรกา จะพาทุกคนนะครับผมมาเบิง ผักเนาะครับ มื้อนี้มาหยุมครับมาหยุมยอดผัก <laughs> มาเอายอดผักที่มันแห้งๆนะครับอยู่บนยอดผักเนาะทิ้งนะครับก็คือ นะครับมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าก็จะเดินดูทุกๆเฮาเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็100 กว่าเฮานะแต่ทีนี้ว่าก็ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับวันนี้น่าจะได้ประมาณ ไม่ถึง10ไม่ถึง20เฮานะครับก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับผักยังไม่ถึง2 เดือนดีนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเกือบ2 เดือนแล้วล่ะ นะครับ ก็ มันไม่ค่อยมีนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูนะ ว่าจะเอาแบบไหนออกเนาะ นี่นะครับเฮากสิเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะนี่เห็นป่ะครับ ยอดมันใหม่เห็นป่ะครับ เฮากสิหุ้มออกนี่ครับใบมันใหม่จังซี่เห็นป่ะ เวลามันห่อเนาะครับเนาะ อัน นะไปเข้าเฮานู้นก็ได้ ครับเวลา มันห่อมันก็จะ ห่อเอาความเน่าไปนำเนาะครับเนาะมันก็สิห่อแล้วบัดนี้เวลาเขาไปตัดไปผ่ามันก็สิเห็นผักเน่าๆครับเขาก็สิบ่เอาเนาะเขาก็สิถิ่มเลยถ้าเกิดว่าผักห่อเรียบร้อยเวลาเขาไปเฮ็ดกิมจิครับ เขาก็จะผ่านะทุกคน <laughs> เขาก็จะผ่าเครื่อง <coughs> ขออภัยครับ เขาก็สิผ่าเครื่องแล้วก็มันก็สิเห็นไอ้เป็นใหม่ๆนี่ครับอยู่ทั้งในผักเนาะพออยู่ทั้งในผักมันก็เฮ็ดกิมจิกินบ่ได้เขาก็ถิ่มนะครับทุกคน ครับเขาก็สิถิ่มไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าต้องมาเอาออกครับเอาออกก่อนนี้มันจะห่อเนาะ พอทำมันห่อกับเราผ่าออกมามันก็สิบ่เห็น ดำๆจังซี่นะครับก็สิได้นะครับทุกคน <coughs> ขออภัยครับนี่ครับถ้ามันหลายๆจังซี่เนาะเฮาบ่ต้องเฮ็ดครับ เฮาถอนถิ่มเลยเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปมันก็สิบานออกจังซี่เนาะครับมันก็สิบ่งามคือเก่าครับเฮาก็ถอนถิ่มเลย นะครับ ถอนถิ่มไปเลยนะครับผม <coughs> นี่ครับถ้าหน่อยๆจังซี่เนาะเฮาก็เอาออกครับส่วนมากก็สิเฮ็ดแต่ยอดกลางมันนะครับผมถ้าแดงๆรอบๆมันสิบ่เป็นหยัง ถ้ามันแดงๆอยู่ข้างในจังซี่ เอาออกครับเอาออกเลย นะครับนิดหน่อยว่าเป็นหยังครับนี่ครับดึงทิมเลยนะครับเนาะ <coughs> โอ้ ขอไว้ครับทุกคน เพิ่งหายจากโควิดนะครับ หายจากโควิดมาได้ หลังจากที่ตรวจบ่เจอเนาะบ่าวอุดรกะ พักไปอีกเกือบ10 มื้อพุ่นนะครับหลังจากที่ตรวจบ่เจอเนาะตอนนี้ก็บ่มีเชื้อแล้วครับผมปลอดภัยแล้วก็ออกมาเฮ็ดงานปกติ บ่าวอุดรก็ต้อง ขอโทษเด้อครับขอโทษไทยอาจสิเว้าถึงภาษาไทยภาษาอีสานปนกัน <laughs> ว่า FC ของบ่าวอุดรก็ มีถึงคนที่ฟังภาษาอีสานบ่ออกนะครับ เอาทั้งไทยทั้งอีสานปนกันก็ อย่าว่ากันนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยล่ะครับผักเนาะผักตัวนี้ก็ได้เกือบจะ2 เดือนเอ้ย จะครบเดือนแล้วมั้งครับผมเดือนกว่าๆเนาะ เดือนกว่าๆเดือนกับ1 อาทิตย์นะครับผม ครับยังบ่ถึง2 เดือนเนาะประมาณ2 เดือนครึ่งเขาก็ตัดแล้วนะครับ นี่แหละครับก็เฮ็ดเบิดมือแล้วครับมื้อนี้เฮ็ดจังซี่เบิดมือ วันละ110,000 วอนนะครับเนาะ วันละ110,000 วอนนะครับ กับตีเป็นเงินไทยกับ3,000นะครับ3,000 บาทไทยต่อมือนะครับ ก็ตั้งแต่7 โมงเช้าครับผมเริ่มงาน7 โมง8 โมงเช้าครับ บางมื้อก็เข้า7 โมงเนาะ7 โมงก็เลิก4 โมงครับ4 โมงแลง แต่ว่าบางมื้อก็8 โมงเลิก6 โมงแลงครับผมแต่ว่ามื้อนี้ บ่าวอุดรกะมาเข้า8 โมง8 โมงก็เลิกประมาณ5 โมงหรือ6 โมงตายโตนะครับบ่ได้ตายโตนะครับแล้วแต่บางมื้อเขาก็ให้เลิก4 โมงแลงบางมื้อก็เลิก5 โมงแลงครับแล้วแต่งานเฮาสมันหลายก็เร่งหลายเขาก็อาจสิให้ออกสายแน่เฮ้ย ออกเช้าแน่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ10 ชั่วโมงถึง12 ชั่วโมงต่อมื้อนะครับก็บึดเดียวละครับผมเฮ็ดงานจนชินเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาเฮ็ด8 ชั่วโมงก็ส่งคือโดน แต่ว่า มาอยู่นี่ครับเฮ็ด10ถึง12 ชั่วโมงคือจังบึดเดียวครับเพราะว่า เฮาเริ่มงานจังซี่เฮาเริ่มงาน7 โมงเช้าจังซี่ เฮ็ดไปได้บ่ทันถึงชั่วโมงครับเฮาก็มากินข้าวเนาะพักกินข้าว8 โมง พักกินข้าว8 โมงเช้า เฮ็ดไปอีกประมาณ3 ชั่วโมงก็กินข้าวเที่ยงครับผมกินข้าวเที่ยงแล้วก็เฮ็ดไปอีกประมาณ3 ชั่วโมงก็บ่าย 3ก็พักกินขนมกินนมนะครับ แล้วก็เฮ็ดต่อ5 โมงก็เลิกมันหยุดดูครับพักดูมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ็ดแป๊บเดียวนะครับเนาะเพลินๆงานก็บ่ได้หนักหนาหยังหลาย นี่แหละครับยุ้มสิครับเบิดมือ ครับ นี่ครับมันใบแดงก็เอาออก จังซี่นะครับเบิดมือ 3,000 บาทไทยนะครับเป็นเงินวอนก็ 110,000 วอนนะครับเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 นะครับ อันนี้ก็ นี่ครับมันแดงเนาะ อาจจะโดนยานะครับหรือว่า บางมือเนาะ รดน้ำช่วงที่ว่าแดดจัดๆเนาะครับรดน้ำมาน้ำมัน ฮ้อน นะครับฮ้อนแล้วมาถือผัก คล้ายๆมันตายหนึ่งบ้านเฮานะครับ นี่ครับ นะครับงามงาม แปลงนี้บ่เป็นเลยครับทุกคน ไม่มียอดไหม้เลยนะครับแปลงนี้ ดูนะครับ กำลังจะห่อแล้ว อันนี้เป็นต้นหัวไชเท้าครับเกิดมาได้ไงก็ไม่รู้ ไม่มีครับ ถ้าอย่างเงี้ยเสร็จเร็วครับวันนี้ <laughs> 100 กว่าเฮานะครับทุกคน ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ วันละ 3,000 ไทยก็ประมาณ 110,000 วอนนะครับต่อวันนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเดินไปดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่ถอนหายใจไม่ใช่อะไรครับ <laughs> ง่วงนอน นี่แหละครับ เน่าเห็นไหมครับ เน่าหลาย นะ เป็นสีนี่ครับ มันเป็นใบเน่าๆเนาะ นี่ครับ ถ้ามันเน่าเยอะอย่างนี้นะครับ เราก็ ไม่ต้องเสียเวลาครับ ถอนทิ้งเลย นะครับ ก็เฮ็ดจั่งซี้ละครับ เบิดมื้อครับ ก็ มากันเจ็ดคนเนาะครับ มื้อนี้เจ็ดคน แต่ว่าก็ น่าสิได้อยู่ดอกครับ 50 60 เฮาเนาะ ถ้าเกิดว่ามันบ่หลายเนาะครับเนาะ มันอยู่ที่ว่ามันเป็นหลายบ่นะครับ จั่งเฮานี่รู้สึกว่าจะหลายนะครับ หลายเติบ อุ้ย นี่ครับ จับมือเดียวนะครับทุกคน <laughs> ถือกล้องครับ ถอนถิ่ม นี่ครับ เห็นไหม ยอดมันใหม่นะครับเนาะ ก็เอาหยิบถิ่ม เนี่ยครับ เห็นปะ ใหม่หลาย นี่ครับ ใหม่หลาย ถอนถิ่มเลยครับ อันนี้ก็นี่ครับ นิดหน่อย อันนี้นิดหน่อยนะ แล้วก็เอาออกนิดนึงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เยอะ เยอะแต่ว่ามันเป็นใบขอบๆนะครับ เสียดายเนาะ จะถอนทิ้งก็เสียดายนะครับ เผื่อมันได้ก็อ่ะ เล็มๆปลายมันหน่อย นะครับ นี่เอาที่ว่ามันเน่าๆนะครับ ยอดมันไหม้เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ทิ้งไปเลย นะครับ ทิ้ง มันส่วนใหญ่มันจะเป็นเฉพาะร่องนี่ครับ สองร่องกลาง สองร่องกลางเนาะ ขอบด้านเนี้ย อีกสี่ร่องเนี้ยจะไม่เป็น อีกสามร่องจะไม่เป็นเนาะ จะไม่ค่อยเป็นครับ จะเป็นเฉพาะร่องกลางที่เราเดินเนี่ยครับ นะครับ ก็ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ ถ้ามากันเจ็ดคนเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เยอะอย่างเงี้ย อย่างนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็ได้ประมาณ 50-60 เฮาน่าจะได้นะครับ 50-60 เฮาน่าจะได้ ความยาวเฮาก็เนี่ยครับ ก็ยาวอยู่นะ ก็น่าจะประมาณ 800 เมตรได้ไหม 800 เมตรได้ไหม หรือว่าประมาณ 1 กิโลได้ไหม <laughs> นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับใช่หมดเลยนะ จะเป็นเฮาเรียงกัน นะครับเป็นเฮาลักษณะนี้นะครับ นู่นนะครับเพื่อนๆเข้ากันคนละเฮาเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเถิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนู่นเลย นะครับ นี่แบบเราก็จะเอา ร่องนี้เดินกลับ นะครับอันนี้น่าจะโดนน้ำมันน่าจะร้อนนะครับทุกคนรดน้ำแล้วทีนี้มันร้อนมันเลยไหม้เนาะ ถ้าไหม้แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็ฟื้น เนี่ยครับเนี่ย มันไหม้นะครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับ นี่ครับน้ำมันน่าจะร้อนแหละใบมันเลยไหม้แต่ว่ายอดกลางไม่เป็นไร เดี๋ยวยอดกลางมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับอันนี้จะไม่ไหม้เนาะไม่เป็นไรครับอันนี้ไม่เป็นไร อุ้ยหัว <laughs> หัวโดน อู้ หัวโดนเหล็กทุกคน โดนเหล็กนี่
ครับผมก็คลิปนี้ก็เริ่มยาวแล้วนะครับผมก็ยังไงบ่าวอุดรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรเหมือนเดิมนะครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับรักษาสุขภาพครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ